ครับสวัสดีตอนค่ำๆครับ มื้อนี้มาปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ ก็ไถมื้อเช้านี่ครับไถให้น้องไถให้แล้วก็ เขาจะมาตัดครับ ตัดท่อนพันธุ์หญ้า ก็ตัดอยู่นี่แหละครับครับ แปลง ติดๆกันนี่แหละ เพราะว่ามันยังมีหม่องว่างอยู่ก็เลย เอามาปลูกให้มันเต็มนะครับ ก็ ลักษณะหญ้าแพงโกล่า ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังดีเลยครับ ลำต้นก็ค่อนข้างกำลังแข็งพอดีพอดีเลยครับ ถ้าปลูกออนไลน์มันก็สิบ่ค่อย มันสิตายหลายนะครับผมก็เลยเลือกเอาแบบว่า แข็งๆแน่นะครับ แข็งๆแน่บางบางคอก็สิมีหากมีหยังออกมานำแหละครับเพราะว่า ผมตัดอยู่ แปลงที่มันกำลัง เลื่อยนะครับกำลังเลื่อยแล้วที่นี่ หากมันก็กำลังปงนะครับนี่ครับ นี่ครับหญ้าบ่ค่อยหนาปานใดแต่ว่า อาศัยว่า มันขอมันหลายครับตอนนี้มันกำลังเลื่อย ก็ถือว่าสิเอามาเฮ็ด พันธุ์ได้ดีนะครับก็สิมีโอกาสที่จะ ติดหลายเพราะว่าผมปลูกแบบ อ่าบ่ได้เป็นหน้าตมนะครับเป็นดินซุ่มๆนี่แหละนะครับพี่กายก็ปลูกแบบนี้แหละครับ ก็ติดอยู่ครับก็ ก็น่าสิบ่มีปัญหาหยังนะครับนี่ ถ้าฝนตกลงมานำแห้งดีแห้งครับอ่ะ ลองเบิ่งครับก็ ตอนนี้ก็ให้น้องกำลังสิขาดครับ ขาดให้ ขอมันอ่าจมดินลงไปบางส่วนครับก็สิมีพวกต้น พันธุ์ที่มันตายนำนะครับตายแน่จมจมในดินแน่ก็ ถือว่า บ่มีปัญหาครับก็ ก็สิมีส่วนตายส่วนที่มัน อ่า ดินมันถมก็มีให้กันครับพวกดินถมนี่ก็เดี๋ยวมันก็สิออกหากกับปงหยอดออกมาให้เก่าครับไม่มีปัญหา โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แหละครับปลูกหญ้าแพงโกล่าบ่ยาก ง่ายๆครับ